นี้พามาหาเห็ดกันนะคะ มาอีกแล้วเผื่อจะได้เหมือนเมื่อวาน ได้สักกลุ่มหนึ่งก็ยังดีนะคะ ดูซิว่าแถวนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ เราก็จะเห็นวิวภูหอนะคะด้านโน้น โอเค ลองมาด้านนี้ดูค่ะ ดูไปก่อน นี่มีหน่อไม้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีหน่อไม้ ลองหาดูแถวๆนี้นะคะ ว่าจะเจอไหมเห็ด ค่ะ ค่อนข้างรกแล้วก็ลงไปด้านล่างชันนะคะ เผื่อว่า ถ้าสัญญาณไม่ดีเราจะได้ขึ้นมานะคะ นี่ ตัวนี้จะเจอต้นเอ็นอานะคะ ต้นเอ็นอาต้นองุ่นป่าก็มีนะคะ ดูซิแถวนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี มีหน่อไม้ หาหน่อไม้กัน นี่นะคะ มีหน่อไม้ แต่ว่าไม่ใช่เห็ดนะคะมีหน่อไม้ ปกติเห็ดปลวกดอกสีดำเขาจะออกดอกเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเห็ดปลวกที่ เป็นดอกสีแดงเนี่ยเขาจะหอมแล้วเขาก็จะออกเป็นกลุ่มๆเลยนะคะ ลึกลงไปด้านโน้น นี่นะคะเป็นป่า โอเค ตามมาเลยค่ะ เราจะมาตรงด้านนี้ก่อนนี่นะคะป่ารกเหมือนกันนะคะด้านนี้ ต้องระวังนิดนึง จะได้ไหมนะ จะเจอไหมเห็ด เจอไหมเอ่ยเห็ดถ้าเจออีกกลุ่มเดียวเนี่ยก็พอดีเลย เพราะว่าถ้าเป็นเห็ด นี่ค่ะ นี่ เจออะไรก็เอานะคะ เจอเห็ดอะไรก็เอา โอเค นี่ค่ะ ด้านโน้นนี่รกมาก น่ากลัวนะคะ น่ากลัวเลยลงไปด้านนั้น รกมากๆเลย นี่ค่ะ รกค่ะ ด้านโน้นรกนะคะ รกมากๆ โอเค มาด้านนี้ดีกว่า ขึ้นเขา เราต้องขึ้นเขามานะคะ ก็เจอดอกไม้ แล้วก็มาเจอ สวนในป่าเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟ้ามืดครึ้มเลย ฝนจะตกละ แต่ว่าด้านโน้นยังมีแดดอยู่นะคะ ด้านโน้นยังไม่ตก นี่ โอเค หาไปเรื่อยๆ ลงไปด้านล่างโน้นๆดูนะคะ ว่าจะเจอไหม ป่าภูน้ำหนาว ป่าภูน้ำหนาวนะคะ ช่วงนี้ฝนตก เมื่อวานนี้ฝนตก อาจจะมีเห็ด นี่ค่ะ ลงลึกลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ลึกลงมานี่ป่า ป่าเยอะมาก จะมีสัญญาณไหมนี่ โอ้ ป่าคานะคะ ด้านเนี้ย ดูก่อนว่าจะได้ไหมเอ่ย หาดูตามที่เขาเคยขึ้น ถ้าเขาเคยมีเนี่ย ทุกปีเขาก็จะออกตรงที่เขามีนะคะ แล้วก็มาตรงที่เขามี ก็จะออกทุกปีเหมือนกันนะคะหญ้าคาเยอะนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ต้นเอ็นอานะคะต้นเอ็นอาก็เยอะเหมือนกันอันนี้คือต้นเอ็นอา ด้านโน้นก็ต้นเอ็นอานะคะ เหมือนฝนจะตกแล้วค่ะ รีบไป เดี๋ยว วิ่งเข้าร่มไม่ทันนะคะ เวลาตกมาเนี่ย เพราะว่าทางมันชันค่ะ ทางมันชัน ถ้าวิ่งไม่ทันนี่ก็ เปียก แล้วก็เมื่อยเข่าด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ด้านนู้นก็เป็นป่านะคะ นี่ฝนจะตกละ ฝนใกล้จะตกแล้วเนี่ย นี่ค่ะ มาด้านนี้ดีกว่า ว้าว อะไรนั่นเจอแล้ว เห็นไหมคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่นะคะ นี่ก็ ดอกเล็กๆนะคะเพิ่งออกนะคะเนี่ย ตูมๆเลยค่ะเพิ่งตูมๆเลย นี่ ด้านนี้ด้วยนะคะ ด้านนี้ก็ออกดอกเล็กๆ แล้วก็มาดูด้านนี้ ว้าว นี่ค่ะ ออกตามธรรมชาตินะคะเนี่ย เราไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นเห็ดที่ออกตามธรรมชาติเลย นี่ สวยงามมาก หอมด้วยค่ะ เห็ดปลวกสีแดงเนี่ย เวลาเจอหอมแล้วเวลาเรามาแกงหรือว่าเอามาหมก หรือว่าเอามาทำตำน้ำพริก ก็หอมค่ะ ตอนนี้กำลังกินเลย น่ากินมากเลย แต่ตรงนี้แก่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ นี่ สวยทีเดียว นี่ค่ะ นี่ สามดอก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกนะคะ วันนี้ได้เก้าดอก นี่ ตัวนี้สวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกันนะคะ นี่ เตรียมตัว เนี่ยสวยมากเลย นี่เพิ่งจะออกเลยนะคะ ขาเขายาวๆเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ